ถ้าข้าวเปียกเนี่ยโรงสีเขาจะให้ราคาที่ต่ำลง ถ้าข้าวแห้งแล้วเขาก็จะให้อีกราคาหนึ่งฉะนั้นมันเลยเป็นที่มาว่าเราก็อยากได้ราคาที่ค่อนข้างจะสูงจำเป็นก็ต้องมาตากนะครับทีนี้การตากเสร็จแล้วมันอยู่ในพื้นดิน มันเก็บค่อนข้างยากนะครับก็เลยได้ไอเดียใช้เครื่องตัวนี้นะครับมาช่วยในการลำเลียงใส่กระสอบใส่ ยุ้งฉางหรือขึ้นรถบรรทุก นะครับเพื่อสะดวกต่อการนะครับขนย้ายนะครับ ไปในที่ต่างๆ ครับสวัสดีครับ ผมชื่อคุณครูมงคลใจหาญนะครับมาจาก วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานีนะครับแผนกวิชาช่างกลเกษตรนะครับวันนี้ก็ได้นำสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมเป็น เครื่องลำเลียงข้าวเปลือกนะครับ มาจัดแสดงนะครับซึ่ง แรงบันดาลใจที่ทำให้เกิดเครื่องตัวนี้นะครับ เกษตรกรนะครับตามชนบทส่วนใหญ่ที่เป็นชาวนาที่ปลูกข้าวนะครับ จะมีการนำข้าวเปลือกนะครับที่เราเกี่ยวเสร็จเนี่ย ไปตากแดดนะครับ ตากแดดเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าเวลาเราไปขายที่โรงสีครับถ้าข้าวเปียกเนี่ยโรงสีเขาจะให้ราคาที่ต่ำลง ถ้าข้าวแห้งแล้วเขาก็จะให้อีกราคาหนึ่งฉะนั้นมันเลยเป็นที่มาว่าเราก็อยากได้ราคาที่ค่อนข้างจะสูงจำเป็นก็ต้องมาตากนะครับทีนี้การตากเสร็จแล้วมันอยู่ในพื้นดิน มันเก็บค่อนข้างยากนะครับก็เลยได้ไอเดียใช้เครื่องตัวนี้นะครับมาช่วยในการลำเลียงใส่กระสอบใส่ ยุ้งฉางหรือขึ้นรถบรรทุก นะครับเพื่อสะดวกต่อการนะครับขนย้ายนะครับ ไปในที่ต่างๆนะครับแล้วก็ลดในเรื่องของแรงงานนะครับลดในเรื่องของต้นทุนจ้างแรงงานนะครับแล้วก็ช่วยลดฝุ่นละอองได้นะครับผม สิ่งประดิษฐ์ตัวนี้ของเรานะครับเครื่องลำเลียงข้าวเปลือกเนี่ยเราก็ได้นำไปทดลองใช้กับเกษตรกรนะครับพื้นที่ชุมชนก็จะมีอยู่ที่บ้านบุรศรีนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับกับ ที่อำเภอสารภีจังหวัดอุบลราชธานีนะครับส่วนในเรื่องของการที่จะมีเกษตรกรในกลุ่มต่างๆเอาไปใช้งานก็ค่อนข้างเยอะนะครับรายละเอียดจะอยู่ตามแฟ้มเนี่ยครับเดี๋ยวยังไงก็ค่อยดูอีกทีหนึ่งนะครับก็ประมาณร้อยกว่าเครื่องแล้วครับ เมื่อปีที่ผ่านมานะครับ
ในเรื่องของความคิดเห็นของเกษตรกรที่นำไปใช้
ก็เราได้เสียงตอบรับมา ค่อนข้างดีมากครับเพราะว่ามีอย่างบางพื้นที่เนี่ยครับก็ซื้อไปเป็นเครื่องที่2นะครับอย่างเงี้ยก็มีอยู่ประมาณ 3-4 ที่นะครับเพราะว่าลด เขาชอบในเรื่องของการลดต้นทุนในการหาคนงาน นะครับแล้วก็ อำนวยความสะดวกสบายนะครับลดภาระแรงงานไปได้ค่อนข้างเยอะครับผม
เครื่องลำเลียงข้าวเปลือกนะครับ มอเตอร์3แรงสายยาว 8 เมตรนะครับ
ในส่วนของอะไหล่นะครับหรือ part ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยนะครับก็สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับในบ้านเราได้เลยนะครับหรือถ้าเกษตรกรไม่สะดวกนะครับทางของเราก็จะมีเป็นโรงกลึงอยู่แล้วครับสามารถส่งชิ้นส่วนไปถึงหน้าบ้านได้เลยครับ part ทุกตัวมีอยู่ในประเทศไทยนะครับไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรครับเป็น part ที่เรา ที่มีอยู่ทั่วไปแล้วเรามาประยุกต์ให้มันเกิดเครื่องตัวนี้ขึ้นมานะครับและก็ราคาค่อนข้างถูกครับผมในส่วนของการที่จะต่อยอดนวัตกรรมหรือสิ่งประดิษฐ์ตัวนี้นะครับณตอนนี้นะครับ ของเราจะเป็นต้นกำลังที่ใช้ไฟฟ้าอยู่หรือมอเตอร์อยู่นะครับซึ่งเมื่อเรานำไปทดลองใช้กับเกษตรกรหน้างานบางพื้นที่ไฟฟ้าเขาเข้าไม่ถึงนะครับก็จะเป็นปัญหาหรือบางพื้นที่การลากสายไม่สะดวกนะครับ สิ่งต่อไปที่เราจะพัฒนาคือจะนำเครื่องยนต์เล็กแก๊สโซลีนนะครับเข้ามาแทนที่มอเตอร์ไฟฟ้านะครับเพราะว่าแก๊สโซลีนนี้จะใช้น้ำมันเราสะดวกไปอยู่ตรงพื้นที่ที่ไหนก็ได้นะครับก็สามารถที่จะใช้งานเครื่องนี้ได้ครับผม